เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรเจกต์มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทบนที่ดิน หนึ่งร้อยแปด ไร่ ติดถนนวิทยุและก็สวนลุมพินีนะครับ ที่นี่คือ One Bangkok นั่นเองทุกคน หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของโปรเจกต์นี้มาแล้วนะฮะ ไม่มากก็น้อย แต่ว่ายังไม่ทราบว่าข้างในเนี้ยมันคืออะไรและมันมีอะไรบ้าง ภายในนี้นะครับประกอบไปด้วย สาม คอนโดหรู สาม พื้นที่ retail ห้า โรงแรม แล้วก็ ห้า ออฟฟิศเกรด A นะครับ ซึ่งจากวันแรกจนถึงวันนี้เขาใช้เวลาในการพัฒนาร่วมเกือบ เจ็ด ปีเลยนะ ซึ่งเขาเปิดเฟสหนึ่งในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ BoomTharis จะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง โอเค ถ้าจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า One Bangkok เนี่ยมันคืออะไรนะทุกคน คือจะบอกว่าที่นี่มันใหญ่มากเลยอะที่ดินของเขามันประมาณ หนึ่งร้อยแปด ไร่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แบบเรียกว่าเหมือนเป็นการสร้างเมืองระดับย่อมๆอยู่ในกรุงเทพอ่ะเขาเลยใช้คอนเซปต์ว่า The Heart of Bangkok เพราะว่ามันคือการสร้างเมืองที่อยู่ในใจกลางเมืองอีกทีหนึ่ง แล้วพอมันเป็นที่ดินระดับร้อยกว่าไร่เนี่ย เขาเลยต้องมีเหมือนกับเป็น partner ที่มาช่วยในการวางผังทั้งหมดนะครับ ซึ่งเขาใช้บริษัทสถาปนิกระดับโลกเลยนะ ที่ชื่อว่า som นะครับ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Skidmore, Owings and Merrill นะครับ ซึ่งองค์กรนี้มีผลงานอยู่ทั่วทุกมุมโลก และหนึ่งในนั้นที่ทุกคนน่าจะรู้จักนั่นก็คือ Burj Khalifa นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ดูไบนั่นเองนะครับ เป็นอภิมหาโปรเจกต์เหมือนกันที่คนทั่วโลกก็ต่างจำได้ และก็เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คใหม่ของของดูไบไปแล้ว และที่เนี่ยก็จะกลายมาเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพตามที่เขาตั้งใจอีกเหมือนกันนะครับ แล้วทาง som เนี่ยก็จะมาร่วมมือกับบริษัทสถาปนิกในประเทศนะครับ นั่นก็คือ a49 กับ Plan Associate ในการพัฒนาโปรเจกต์นี้ร่วมกันขึ้นมา แล้วมันก็เกิดขึ้นมาเป็นไม่ใช่แค่ตึกเดียว แต่มี สิบ กว่าตึกอยู่ภายในโปรเจกต์เดียวอันนี้นะครับ ซึ่งในที่ดิน หนึ่งร้อยแปด ไร่เนี้ยถามว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยที่ใหญ่ที่สุดเลยคือพื้นที่สีเขียวนะฮะ คือพื้นที่สีเขียวของโครงการนี้มีมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะของพื้นที่ดินคือประมาณ ห้าสิบ ไร่ ถามว่าแล้วมันยังไงอ่ะพี่บูม คือทุกคนต้องลองนึกตามก่อนว่าที่ดินร้อยกว่าไร่อยู่ติดถนนวิทยุ แล้วก็พระรามสี่อ่ะ แล้วก็อยู่ข้างสวนลุมอ่ะ มูลค่ามันมหาศาลอ่ะ การที่เขาจะแบบจะใช้ประโยชน์จากมันให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ่ะ มันต้องสร้างสร้างอะไรบนนั้นเยอะๆถูกไหม แต่เขาเลือกที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างบนนี้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ใช้ที่เหลือเป็นพื้นที่สีเขียวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าเขามีคอนเซปต์หนึ่งคือเขาอยากจะเป็นศูนย์กลางของ community ในย่านนี้ให้คนที่ไม่ใช่แค่คนที่จะมาใช้บริการที่เนี่ยแต่เป็นบุคคลภายนอกคนทั่วไปอ่ะสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ One Bangkok ได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดทุกคนได้มาเดินที่เนี่ยบรรยากาศของการเดินบนพื้นพื้นข้างล่างตรงนี้มันเหมือนเราเดินอยู่ในถนนที่อยู่ในต่างประเทศอ่ะแล้วแบบตรงนี้มันมันมีความเป็นแบบเป็น เป็น community อ่ะเป็นชุมชนที่แบบดูพิเศษขึ้นมาไม่เหมือนกับที่อื่นๆ ซึ่งการที่คุณจะทำแบบนี้ได้ที่ดินคุณต้องใหญ่มากๆ แล้วพอมันใหญ่ระดับร้อยกว่าไร่มันเลยทำได้ แล้วทีนี้พอพื้นที่สีเขียวมันเยอะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขามี Central Utility Plant ซึ่งเป็นเหมือนกับอาคารศูนย์กลางที่คอยควบคุมระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดของตัวโครงการเอาไว้ คือที่เนี่ยมีกล้อง ซี ซี ที วี ห้าพัน กว่าจุด มีเซ็นเซอร์กว่า สองแสนห้าหมื่น ตัวนะ กระจายกันอยู่รอบโครงการ ทำหน้าที่ในการควบคุมระบบน้ำ ไฟฟ้า แสงสว่าง Security อากาศ เหมือนกับทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้พยายามถูกควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ เอ ไอ มาประมวลผลพวกชุดข้อมูล Data ต่างๆ ในการที่จะทำให้ run ตัวโปรเจกต์นี้ไปได้นะครับ แล้วเขา aim ที่จะให้โครงการนี้เป็นโครงการแรกในประเทศไทยที่ได้ LEED Neighborhood Development Platinum นะครับ มันคืออะไร หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าอาคารที่ได้ LEED Gold LEED Platinum มาแล้ว มันคือมาตรฐานอาคารสีเขียวถูกไหมครับ แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ตึกเดียวไง มันเป็น community ขนาดใหญ่ มันเลยกลายเป็น LEED Neighborhood Development Platinum นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเขาสามารถทำได้สำเร็จก็จะเป็นโปรเจกต์แรกในประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งเออเป็นพิเศษมากๆ เรื่อง sustainability เรื่องการใช้ประหยัดพลังงานหรืออะไรเงี้ยเขาใส่ใจมากๆ แล้วทีนี้ที่บอกว่ามันมีอยู่ สิบ กว่าตึกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือมีคอนโดหรู สาม คอนโด ซึ่งทั้ง สาม คอนโดนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเลย ว่ามันจะมีตึกหรือว่าแบรนด์อะไรบ้างที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ คงต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ว่าที่ออกมาแน่ ๆ แล้วคือ สาม Retail Space นะครับ อันได้แก่ The Story Parade แล้วก็ Post หนึ่งเก้าสองแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน แต่ต้องบอกไว้นิดนึงว่า Post หนึ่งเก้าสองแปด ยังไม่ได้เปิดในเฟสนี้นะครับ ก็จะไปดู The Story กับ Parade ก่อนนะ ต่อมาก็คือ Office Building ที่นี่จะมี Office Building อยู่ทั้งหมด ห้า ตึก กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆ ซึ่งก็เปิดให้บริการกันไปแล้วหลายตึกทีเดียว ต่อมาก็จะเป็น part โรงแรมใช่ไหมครับ โรงแรมเนี่ยที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า โรงแรมนะ ซึ่งเปิดตัวมาละสามหนึ่งในนั้นก็คืออันที่อยู่ข้างหลังเรานี้เลยนะครับ นี่คือ andaz Bangkok นะครับ เป็นโรงแรมระดับท็อปนะฮะ เป็นแบรนด์ Super Luxury ในเครือ Hyatt นั่นเอง และที่อยู่ติดกันด้านข้างก็จะเป็น Ritz Carlton Bangkok นะครับ ซึ่งก็เป็นโรงแรมระดับ Super Luxury เหมือนกัน แต่จะเป็นเครือ Marriott เรียกว่าเอา สอง ตัวท็อปเนี่ยมาวางอยู่ติดกันคู่กันด้านหน้าถนนแบบนี้เลยนะฮะ อยู่ฝั่งถนนวิทยุนะครับ ส่วนตัวที่ สาม ที่เปิดตัวมาแล้วนั่นคือ Fraser Suites Bangkok นะครับ ก็จะเป็น Service Apartment ที่จะอยู่อีกโซนหนึ่ง ส่วนอีก สอง โรงแรมที่รอคอยการเปิดตัวอยู่ยังไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรนะครับ อันนึงจะเป็นตึกสีส้มๆ สีแดงอิฐที่อยู่ด้านหลัง Andaz ตรงนี้ ที่เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นแบรนด์ไหน กับอีกโรงแรมหนึ่งคือจะเป็นโรงแรมระดับ super luxury อยู่ในตึก Signature Tower นะครับ ตึก Signature Tower เนี่ยจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโครงการนะครับ สูง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และจะสูงที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้มีใครมาล้มสถิติก่อนก่อนหน้านั้น ซึ่งไม่น่าจะมีนะครับ ซึ่งภายใน Signature Tower เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโรงแรมแล้วก็ Office Building ด้วยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาเยอะนักนะฮะ คงต้องรอวันที่มันเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จในประมาณปี หกเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ส่วนที่จะพาไปดูต่อไปก็คือจะเป็นโซนที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะให้ความสนใจมากสุด นั่นก็คือโซน retail นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแหล่งช้อปปิ้งกินดื่มเที่ยวนะฮะ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น สาม โซนย่อยๆนะ นั่นก็คือ Parade the storeys แล้วก็ post หนึ่งเก้าสองแปด ซึ่ง ผมพามาตรงนี้ก่อน นั่นก็คือ Parade เป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ พื้นที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร มันจะเป็นโซนที่รวบรวมเอาร้านค้า ร้านอาหารแบรนด์ดังต่างๆ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเข้าถึงได้นะครับ มารวมกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งโซนนี้คุณสามารถทำได้ทุกอย่างทั้งช็อป play work eat นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือนกับแหล่งรวมไลฟ์สไตล์ของ One Bangkok ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งไฮไลท์ของตัว Parade นี้นะครับ นอกจากพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆแล้วนะฮะ เขาจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนั่นก็คือมิตสึโคชินั่นเองมาเปิดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ ปกติเราต้องไปเดินกินซ่านะ เราถึงจะได้เจอมิตสึโคชิ แต่วันนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วครับ ต่อมาจะเป็นช่วงพาเดินนะฮะ ไปดูกันว่าในนี้มันมีร้านอะไรที่มันเจ๋งๆบ้าง ขึ้นไปในเรื่องกัน เราชอบอย่างหนึ่งนะ ตรงที่แบบคอนเซปต์ของในโซนเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ department store อะแต่มันเป็นช็อปหลายๆช็อปอยู่ด้วยกัน แล้วก็คือแบบให้แต่ละแบรนด์อะมันเลือกออกแบบร้านให้มันตรงกับ identity ของตัวเองได้ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดได้มีโอกาสมาเดินข้างในนะ ดูชิลมากอ่ะ หันไปทางนี้ดิ หันไปมุมนี้ คือแบบมันเป็นเหมือนแบบสวนสาธารณะที่แบบทุกคนสามารถมาแบบมา hang out ในช่วงเย็นๆ แบบอากาศไม่ร้อน ช่วงอากาศไม่ร้อนอ่ะ เออ แล้วเรารู้สึกว่าพื้นที่ outdoor ตรงเนี้ยมันอนุญาตให้เราสามารถมาเดินเล่นได้ โดยที่แบบ ไม่ได้เหมือนที่อื่นที่มันมีรั้วมันมีอะไรมากั้น security ตั้งบอกว่าเอ้ยอย่าเดินเข้ามาอะไรเงี้ยเออมันเจ๋งดี ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นโซนที่ชื่อว่า the storeys นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีพื้นที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร คอนเซปต์มันจะดูพิเศษขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นการรวมมาพวก concept store หรือจากแบรนด์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยที่เขาอาจจะไม่เคยมีร้าน หรือไม่เคยมี retail space เกิดขึ้นมาก่อน มาเกิดขึ้นที่นี่ที่แรก มันจะมีพวกร้านอาหารจากแบรนด์ดังต่างๆ ทั่วโลกมารวมอยู่ตรงนี้ มีแหล่ง hang out มี rooftop bar มี entertainment zone ซึ่งพื้นที่ของ The Story เนี้ยในความรู้สึกผมคือมันจะเหมือนกับว่าเป็นจุดที่ให้แบรนด์อะมาสื่อสาร identity ของตัวเองได้นะครับเขาใช้คอนเซปต์ว่า tell your own story at the story เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณอยากลองทำ concept store อะไรใหม่ๆ สื่อสารกับผู้บริโภคใหม่ๆ ก็สามารถใช้ โซนนี้ในการทำสิ่งนั้นได้ อยากให้ดูมุมเนี้ยคือแบบตึกมันยิ่งใหญ่อลังการมากอะตรงกลางตรงเนี้ยมันเป็นลานซึ่งมันเป็นเหมือนกับจุดจัดกิจกรรมต่างๆแต่ในช่วงเวลาปกติตรงนี้ก็คือคนทั่วไปมาเดินเล่นมา hang out ได้แล้วมันจะถูกล้อมด้วยตึกอันเนี้ยซึ่งวิวมันน่าจะสวยมากคิดว่าภาพจากโดรนน่าจะทำให้ทุกคนแบบว่าว้าวกับที่นี่ ก่อนที่งานเปิดเขาจะเริ่มผมอยากพาทุกคนมาดูตรงนี้นิดนึงคือที่เนี่ยมันมี office building ประมาณห้าตึกใช่ป่ะแต่มันจะไม่อยู่ติดกันมันจะอยู่กระจายกันตามจุดต่างๆแล้วนี่คือหนึ่งในล็อบบี้ของโซนโซนออฟฟิศที่มันสามารถแบบกดขึ้นไปขึ้นอาคารสำนักงานได้แค่อยากจะบอกว่ามันสวยมากเลยมันจะมีล็อบบี้ของตัวออฟฟิศอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลายอันเลยแล้วแต่ละอันอ่ะเขาทำดีไซน์ที่มันไม่เหมือนกันแล้วแบบเออผมว่ามันมันเท่มากคือแล้วแล้วสมมุติว่าคุณเป็นองค์กรที่ได้ชื่อว่าคุณออฟฟิศของคุณ headquarter ของคุณอ่ะตั้งอยู่ One Bangkok อ่ะคือมันเท่อ่ะเออนั่นแหละส่วนโซนที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้เป็นอีก retail space หนึ่งชื่อว่า post หนึ่งเก้า สอง แปด ซึ่งเป็นโซน Luxury Brand เป็นพวกสินค้าสุดหรูแบรนด์ดังต่างๆระดับโลกที่จะมาอยู่บริเวณตึกนี้นะครับแต่ว่าโซนนี้ยังไม่เปิดเนาะเพราะว่าเขาจะรอให้มันพร้อมกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเปิดในเฟสถัดไปนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครมาที่ One Bangkok ตอนนี้ก็จะมาเดินโซน The Story กับ Parade ได้ไปก่อนนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ พี อาร์ Stand ก็คือเป็นจุดที่ตากล้องต่างๆจากหลากหลายสำนักนะฮะขึ้นมาเก็บภาพพิธีเปิดที่จะอยู่บริเวณเวทีที่อยู่ข้างตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเดี๋ยวผมก็จะลงไปร่วมงานเหมือนกันเนาะส่วนโซนที่เป็นจุดที่คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ในเฟสหนึ่งเนี้ยคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมบรรยากาศของพิธีเปิดกันแล้วกันนะ
วันที่ผมมาถ่ายคลิปนี้นะฮะทุกคนคือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันเปิดตัวโครงการที่เขาเปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถมาใช้บริการส่วนของ retail ได้เป็นวันแรก บรรยากาศนี่คึกคักสุดๆเลยนะครับ คนเยอะมาก แล้วในส่วนของงาน One Bangkok Celebration เนี่ยที่เป็นอีเวนต์หลักของวันนี้ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็น Red Carpet ซึ่งก็เป็นการเดินพรมแดงของเหล่าดารานักแสดง เซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่มาร่วมเฉลิมฉลองในงานนี้
ตอนนี้ครับก็ช่วงเดินพรมแดงได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เขากำลังเข้าสู่โชว์เปิดนะครับของงาน Let Our Hearts Be as One นะครับซึ่งเวทีก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยที่เห็นเป็นวงกลมตรงกลางจริงๆนั่นคือเลขหนึ่งไทยนะก็คือวันไง One Bangkok ก็คือเลขหนึ่งไทยสมมุติว่าครั้งต่อไปที่กรุงเทพจะมีงานใหญ่ๆเช่นแบบเขาดาวหรือแบบสงกรานต์หรือแบบงานที่มันเป็นอีเวนต์ระดับประเทศอ่ะมันมาจากตรงนี้ได้แล้วมันจะเป็นแบบอีกหนึ่ง destination ที่แบบที่ที่อื่นมันไม่มีเพราะที่มันใหญ่ไม่พอแต่ที่นี่มันใหญ่พอ เดี๋ยวนี้คือพอเป็นพ่อแล้วอ่ะ ดูโชว์ที่แสดงโดยเด็ก ไม่ได้เลย เพราะว่า มันจะแบบ ตื้นตันอ่ะ มันเหมือนแบบ มันน่ารักอ่ะ
แล้วก็เข้าสู่ช่วงพิธีการก็จะมีการกล่าวเปิดงานของคุณปนดสิริวัฒนภักดี ลูกชายคนเล็กของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีอีกด้วยนะครับ และส่วนที่สองเนี่ยก็คือ Fascinating Performance โดย Auditour นะครับ ซึ่งผมว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะ คือมันจะเป็นการแสดงผสมผสานนะทุกคนที่รวมเอา Performing Art หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม มีควงกระบองไฟ มีนาฏศิลป์ไทยนะครับ มารวมกับดิจิตอลมีเดียที่มาผสมผสานกันที่เขาทำออกมาได้อลังการแล้วก็สวยงามมากๆ โดยเฉพาะที่แบบมีนักกายกรรมไปโหนสลิงอยู่บนตัวตึก แล้วแบบเอาไฟส่องขึ้นไปอะไรเงี้ย คือสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูมากๆ พิเศษสุดๆนะครับ แล้วก็จบด้วยการแสดงจากศิลปินระดับโลกอย่างคาร์ลัมสกอต ลอเรนออเรด แล้วก็พีพีกฤษฏ์นะครับ ที่มาร่วมสร้างโชว์พิเศษให้กับอีเวนต์นี้ด้วย และหลังจากช่วงพิธีเฉลิมฉลองนะครับ ก็จะเป็น part คอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมี ยี่สิบห้า ศิลปินชื่อดังของเมืองไทย ที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาแสดงที่นี่อีกด้วยนะครับ ใครสนใจก็มารับชมที่นี่ได้เลยนะครับ ที่ One Bangkok แห่งนี้
โอ้โห จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเอ่อ Let Our Hearts Be as One ของ One Bangkok นะครับ โชว์ในงานนี่สุดยอดสุดอลังการจริงๆ เรียกว่ามาครบทุกรูปแบบทั้งแบบกายกรรมมาจากบนตึกแสงสีเสียง Visualizer ศิลปินระดับโลกคือแบบว่าเจ๋งมากประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็ One Bangkok นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ ผมเรียกว่าเป็นเมืองแล้วกันนะ เป็นเมืองขนาดย่อมๆ ที่จะรวมเอาทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็รวมทุกประสบการณ์ในทุกๆมิติมามอบให้กับทุกๆคนที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าที่เนี่ยมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากเลยนะ ที่เราสามารถมาพาทุกคนไปดูไปดูได้ในภายหลังนะครับ แต่สำหรับวันนี้เอาไปเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของ BoomTharis นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมขอไป enjoy ในงานต่อ บ๊ายบาย